เคนทพร สอบถามนะครับกีตาร์ SRV Custom โดย PAPABENZ Custom Shop ประมาณเท่าไหร่ครับSRV นี่จะอยู่ที่ก็คือเป็น custom ตัว 35,000นะฮะแต่ว่ามันจะไม่ได้เป็นอย่างนี้นะ มันจะเป็นเขาเรียกว่ามันจะเป็นเหมือนที่ Fender ทำอะลายมันจะอาจจะไม่ได้แบบ feel อย่างเงี้ยมันจะเป็นอีกถลอกอีกแบบนึงแล้วก็คล้ายๆอย่างเงี้ยแหละถ้าใครไม่ได้แบบไปเก็บรายละเอียดมากก็เหมือนกันนะคล้ายๆอย่างเงี้ยแหละก็คือ fret ใหญ่ได้สเปคเหมือนกันได้ fret jumbo จะขุดไม่ขุดอะไรเนี้ยเดี๋ยวคุยกันได้หมดในราคา 35,000เราคือเราเขาเรียกว่า เราจัดการได้หมดอะสมมุติว่าจะเอาคอแคบไหม อย่างเงี้ยเรียมต้องคอแคบจะขุดคอไหมอะไรเงี้ยวงจรก็ซีวิเลแน่นอน30,000แต่ 35,000ไม่รวมหย่องซ้ายนะหย่องซ้ายไม่รวมเพราะหย่องซ้ายเนี่ยมันต้องสั่ง eBay เท่านั้นเองก็คือมัน หย่องซ้ายนี่มันจะอยู่ที่ประมาณ 3,000 4,000 5,000 อะไรประมาณนี้มันอยู่แล้วแต่ช่วงว่าเขาปล่อยเท่าไหร่ ก็โดยเฉลี่ยก็ประมาณ ไม่เกิน 40,000 อ่ะเงี้ยดีกว่า พร้อมกล่อง
รับชมจนจบนะครับผม ถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็รบกวนช่วย donate ตามนี้ด้วยนะครับผม จะได้เป็น ทุนทรัพย์ในการทำคอนเทนต์แล้วก็ซื้ออุปกรณ์ต่างๆนะครับผม เราจะพัฒนาอยู่เรื่อยๆนะครับผมมากครับผม ฝากแชร์ฝากไลค์ด้วยครับ